ค่ะวันนี้นะคะจิ๊บก็จะมาสาธิตวิธีการล้างหน้าของด้วยโฟมล้างหน้าของ Medileen นะคะ แล้วเมื่อตะกี้นี้นะคะจิ๊บก็ได้ใช้ magic นี้นะคะ นั่นก็คือตัวอายไลเนอร์แบบ waterproof นะคะกรีดลงบนแก้ม แต่ทีนี้เนี่ยไม่ตะเกียอาจสื่ออะไรนะคะ เพื่อหนึ่งเนี่ยจิ๊บจะสื่อให้ดูว่าการกรีดอายไลเนอร์เนี่ยต้องทิ้งไว้อย่างต่ำนะคะ1ชั่วโมงมันถึงจะ waterproof มันถึงจะไม่หลุด แต่ถ้าเกิดกรีดปุ๊บแล้วไปล้างปั๊บอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ต่อให้โฟมล้างหน้าอะไรก็ล้างออกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจิ๊บก็เลยอยากจะทิ้งไว้ให้มันนานเพื่อให้ทุก
นี้นะคะ ก็ถึงเวลาที่จะไปล้างกันแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูเวลานะคะ ตอนนี้นะคะก็ สองทุ่มครึ่ง แล้วนะคะ
ค่ะเราจะมาล้างหน้านะคะ ด้วยโฟม Medileen นั่นเองนะคะ วิธีการล้างนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่กดโฟมนะคะ2ปั๊มพอนะเลยค่ะ นี่นะคะ โฟมตัวนี้นะคะ คุณสมบัติพิเศษก็คือสามารถย่อยเครื่องสำอางได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าถูแค่แป๊บเดียวนะคะ ก็หลุดออกอย่างง่ายดายและอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นอายไลเนอร์ waterproof ด้วยนะคะ เห็นไหมคะกับโฟมล้างหน้าแบรนด์อื่นนะคะ อันนี้เป็นอายไลเนอร์ชนิดเดียวกันนะคะ แตกต่างกันที่โฟมเท่านั้นนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะจิ๊บก็ใช้เวลานานกว่านะคะ ถ้าเมื่อกี้ผิดกับโฟมล้างหน้าของ Medileen ที่ใช้มือลูบเพียง2ทีนะคะ ก็หลุดออกแล้วนะคะ อันนี้นะคะล้างไม่ออกเราก็ต้องมาใช้ตัวเช็ดเครื่องสำอางที่เป็นน้ำมันล้างออกนะคะ